คู่ที่สองครับนะฮะอูกับบูมครับ
ไม่เมื่อกี้มอง
แล้วพี่มองเขาก่อนทำไม
เมื่อกี้เตรียมเตรียมล้อแล้วไม่ได้ชัวร์
ใช่กลับหันมามองตรงนี้เอาอูบูมนี่หว่าอ่ะ
เราก็ลงใจเลย
อูบูมนะครับ
ครับผม
อันนี้โจทย์นะครับเอ่อจะมีฉากฉากหนึ่งให้คุณดูก่อน
ครับ
นะครับผมเป็นฉากจาก อี พี สิบสอง
อืม
นะครับไปยืนดูได้เลยครับจะได้เห็นว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับนี่คือโจทย์นะครับเดี๋ยวดูก่อนฉากนี้ครับทีมงานฮะมาเลย
เก้ากลัวซีรีส์วาย แล้วก็ กลัวแพ้รับหน้าของพี่ด้วย
ก้าวไม่ได้แข่งกับใคร แล้วก็ไม่ต้องพยายามเอาตัวเองไปเทียบกับใคร เพราะว่าก้าวชนะทุกคน ตั้งแต่วันที่พี่ตัดสินใจเลือกก้าวแล้วนะ
มันจะฟ้องนะ
นี่
ไม่
คือ
คำถามยังไม่ได้บอกเลยฮะ
อ๋อ
คำถามถามว่านะครับ
ครับผม
ฉากที่คุณจุ๊บกันเมื่อกี้นะครับระหว่างขนตากับปากโดนอะไรส่วนไหนก่อน หยอกอันนี้หยอกอ่ะถามยังไม่บอกโจทย์แล้วกัน ความรู้สึกตอนเล่นฉากนั้นเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกเกรงครับ
ทำไมถึงเกรงครับ
เพราะว่าตอนแรกมันเอ่อมันก้มไม่ได้ครับมันก้มไม่ได้
เพราะ
เพราะว่ามันอยู่ค่อนข้างที่จะ ติดพุงหรือเปล่าต่ำลงมานิดนึงครับ
อ๋อต่ำ
ตอนแรกไม่มีหมอนรองตอนแรกนอนตักครับตอนแรกนอนตัก
เออใช่
เอออ่ะพี่อู๋แล้วเป็นไงบ้าง
เกร็งเหมือนกันครับ
เออ
มันคือมันต้องนอนตักเขาอย่างเงี้ยซึ่งขาเราขาเรามันก็เอาขึ้นมาตรงโซฟาไม่ได้คือภาพมันก็จะแปลกๆหน่อยเราก็เลยต้อง
ดูสบายไป
ใช่ใช่มันดูสบายเกินไปเราก็เลยต้องเอาขาลงล่างอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็นอนลงไปปวดเอวครับผม
สิ่งที่จำได้
ปวดเอว
นะเป็น position มันแบบว่าไม่ค่อยสะดวก
ใช่
แต่สุดท้ายมันก็ก็ไปถึงเนาะ
ใช่มันก็นุ่มนุ่มดีนุ่มนุ่ม
หมายถึงโซฟาเหรอ
ใช่ใช่โซฟานุ่มดี
อ๋อ นะ
แล้วก็ขนตาเข้าปาก
ไม่ใช่
ยังไม่ใช่คำถามครับอ่ะ มาถึงคำถามแล้วนะครับ
ที่นี่ยังไม่ถึงถามเลยครับ
นี่ถามครับคำถามถามว่านะครับ
ครับผม
ในฉากเมื่อสักครู่ที่คุณเล่นกันนะครับ มีหนังสือวางอยู่บนโต๊ะกี่เล่มครับ
พอเบิกไว้บอกครับ
ไม่
ไม่จริงจังขนาดนั้นเหรอ
แค่นิดเดียวนิดเดียวอ่ะ
อ่ะ
ได้สังเกตไหมนอกจาก ดูปากดูอะไรกันแล้วเอ๊ะคุณรู้ไหมว่าบนโต๊ะมีอะไรบ้าง
อ่า อูอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าอูเงยหน้าขึ้นไปคนที่เห็นน่าจะเป็นพี่บูครับผมเชิญฮะ
อ้าว รอเลยเหรอ
เออ
ตอบตอบว่าในฉากเมื่อกี้มีหนังสืออยู่กี่เล่มฮะ
ประมาณพันเล่มถึง
ในฉากเมื่อกี้เหรอครับ
เนี่ยที่ที่บนโต๊ะบนโต๊ะ
บนโต๊ะน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดครับ
ยืนยันคำตอบนี้เพื่ออยู่ GMMTV ต่อไปนะฮะ
เอ่อ
อันนี้ตอบผิดนี่เหมารวมไหมฮะ ไปหมดไหมฮะ
อ่ะตอบว่า
อ่าเนี่ย
หาตอบเพื่อน
สี่เล่ม
ตอบนะสี่เล่มฮะ
เฮ้ยคุณชัวร์ปะเนี่ย
ไม่ชัวร์แต่ว่าตอบไปก่อนมันจะได้ดูฉลาด
อูตอบอูตอบว่าสี่เล่มบูมคิดเหมือนอูไหม
ครับ
ผมคิดต่าง
คิดต่าง
ครับผม
งั้นอูคิดถึง
เอาเอาเอาผมตอบสี่เล่มแล้วกันตอบสี่เล่มเลยสี่เล่มเลย
นะครับสี่เล่มนะ
ครับผม
สี่เล่มนะฮะอ่ะเชิญไปยืนตรงนั้นฮะเดี๋ยวเรา
อ๋อรับชมอีกหนึ่งรอบ
รับชม
ทุกคนโฟกัสที่หนังสือนะครับ
แฟนๆคิดว่ากี่เล่ม How many books? How many books?
สอง
สี่จุดห้าเล่ม
สอง
สี่จุดห้าเล่มฉีกหนังสือ
เอางี้คิดว่าถูกไหมคิดว่าถูกไหมคิดว่าผิดอ่ะเฉลยครับ
อ่ะถ้าถ้าสมมติเราตอบผิดเดี๋ยวให้พี่จูเนียร์มาวิดพื้นตรงนี้นะ
อ่า อ๋อ
สองดูคำตอบที่ถูกต้องสองเล่มนะโอ้โหอะไรฮะ
จริงๆมันสี่เล่มนะพี่มันกระจายมันกระจก เพราะเพราะ
อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหม อ่ะแต่ว่าสมมติพี่ตอบผิดพี่จูเนียร์มาวิดพื้นตรงนี้นะ
โอ้ทำไมกูโดนตลอด
ก็ตาพอดีเมื่อกี้
นะฮะอ่ะก็ถือว่าตอบผิดนะครับมีอยู่สองเล่มนะครับผมนะฮะแต่อนุญาตให้อยู่ GMMTV ต่อไป
โอเคครับผมขอบคุณพี่เลโอมากๆเลยครับที่เป็นเกียรติมาก
ที่ได้อยู่ใน GMMTV ต่อไปครับผม
ครับผม
เป็นงานเป็นงาน
ครับผม
อันต่อไปนี่ถ้าสมมติมีใครตอบถูกพี่เลโอออกไหมครับหรือว่าไง
ตอนแรกไปหนึ่งคลิป
ถามเป็นข้อมูลถามเป็นข้อมูล
เป็นข้อมูลเนาะพี่เขาสงสัย
ใช่ไหมว่ามันมีถูกมีผิดใช่ไหมถ้ามีคนออกเนี่ยยังจะยังไงนะเออนะฮะก็อืม เออว่ะ ต่อเลยดีกว่านะครับเอาเป็นว่าเราเล่นกันสนุกสนุกนะ Oh my god so entertaining ต่อต่อต่อ คู่ต่อไปครับที่จะต้องมานะฮะเล่นกันก็คือ จูเนียร์กับมาร์คนะครับอ่า
ได้ครับได้ครับ
เกมนี้นะจะเป็นโหมดจิ๊กซอว์นะครับ เราจะมีจิ๊กซอว์ให้คุณดูนะฮะอยู่บนจอนะครับหลังจากนั้นเนี่ย จะค่อยๆเปิด แล้วคุณต้องตอบให้ได้นะครับว่าเหตุการณ์ที่อยู่หลังจิ๊กซอว์นะฮะเป็นเหตุการณ์อะ และมาจาก อี พี ที่เท่าไหร่ฮะ
ได้ครับ
เชิญมายืนดูได้เลยฮะอ่ะทางด้านนี้นะครับโอเค นะฮะทีมงานครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ ขึ้นมาได้เลยฮะ
โอ้โห
ฮะ ถ้าตอบถ้าตอบได้นะฮะให้อยู่ จี เอ็ม ที วี อีกยี่สิบปี
จูจูถ้าจูจูตอบได้มาถีบหน้าเลย ห้ามหันไปทางนู้นเลยห้าม ห้ามหันไปทางนู้น
ได้
มีรอมีรอ
โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ
เมื่อกี้มันพูดขอโทษ
ถ้าเขาตอบถูกให้ถีบหน้าครับถีบหน้าใครฮะ
บอส
ไม่เกี่ยวกับ
ขอโทษ
ทีมงานครับขอแผ่นป้ายที่
เลือกไม่ได้เลือกไม่ได้เลือกไม่ได้อันแรกเปิดมาขอตอบเลยนะขอตอบเลยนะคือถ้าตอบได้คุณจะคุณจะดูเก่งมาก
มองไม่เห็นด้วยซ้ำอ่ะ
อ่ะขยับไปดูขยับไปดูอ่ะโอเค
ลุงบุ๊กไม่น่าเลย
ในตอนแรกมึงก็เล่นเล่น
นี่พี่พี่ยืนดูชั้นสอง
พี่จูมาใกล้
จูเนียร์นี่จริงจังนะเนี่ย
มันดูมันดูเป็นหน้าผากคุณ
มันเป็นหน้าผากของใคร
มันดูเป็นหน้าผากผม
ให้อีกสักแผ่นป้ายหนึ่งให้อีกสักแผ่นป้ายหนึ่งอ่ะแผ่นป้ายต่อไป
เบอร์อะไรเบอร์อะไรเบอร์อะไรเบอร์ห้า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 
ห้า
เลือกไม่ได้จ้ะเลือกไม่ได้นะครับอ๋อจะค่อยๆแบบถ้าเปิดเบอร์ห้าไม่ได้
ตอนกองขยะน้องวายน้องวายไหนตอนไหนอะ
ตอบเลยได้ไหมฮะ
ช่วยน้องหน่อย
เหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์
นมหกนมหก
ผมบอก
ลองดู คิดว่าใช่
เหตุการณ์ที่พี่ไฟฟ้าเดินชน
ถูกต้อง
เดี๋ยวแล้วแล้วต่อพอชนเสร็จแล้วยังไง
ยังไม่เลย
ชนเสร็จปุ๊บเนี่ยนมหก
เ
เพื่อนพี่ไฟฟ้าเนี่ยก็ไปแบบว่า
เช็ด ไปเช็ดเช็ด
อันนี้น่าจะเป็นตอนที่ซื้อของมาให้
ใช่ใช่
เหตุการณ์เดียวกัน
อ่ะซื้ออะไรซื้ออะไรบ้างซื้ออะไรบ้าง
ซื้อนมนะครับหวานศูนย์หวานห้าสิบหวานเจ็ดห้าแล้วหวานร้อย
เออ
ให้หนึ่งตัวถุงเท้าหนึ่งคู่แต่ถ้ามีรองเท้าเนี่ยซื้อให้แล้วแต่พอดีมันไม่มี
เออ
เก่งขึ้นมาเลยขอให้ผิดนะ
แล้วยังไม่หมดฮะ มาจาก อี พี อะไรฮะ
มาจาก อี พี ที่สิบสองครับขอบคุณครับ
เออ
สิบสองครับ
ใช่เหรอ
ใช่
ทีมงานมาขอใบลาออกให้พี่เร็วนะ ไม่ไม่เอาไม่ต้องขอครับพี่ฐานเซ็นไว้รอแล้ว
มาจาก อี พี ที่สิบสองครับ เพราะสิบสามอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไม่มีน้องวายมันคือ อี พี ก่อนหน้านั้นอีกอาทิตย์หนึ่งคือสิบสอง
ใช่
โอ้โห
กูขอให้ผิดเถอะ
อ่ะโอเคตอบมาแล้วนะฮะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ชนกันแล้วก็มันหกแล้วเธอเลยไปซื้อของตรงนี้นะครับอ่ะมาดูกันว่าถูกต้องหรือไม่ครับ เฉลย
ในผมมาแล้วเดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับ เนี่ย เราให้ผมทั้งหมดนี่เลยเหรอครับ
พันสอง พี่ล้อเล่นเอาไปหมดนี่แหละ ให้
ไปพ่อหนุ่มไป
โอ้โหเพิร์ด
เชิญครับเชิญครับเอาเลยครับ
เชิญ
ข้างหลังข้างหลัง
โอเค ไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้งหยอกเล่นหยอกเล่น
โอเคนะครับผมอ่ะเก่งมากเก่งมากนะครับผมเก่งมากปรบมือ ต่อต่อต่อนะครับเอ่อต่อไปนะครับเป็นของ มาร์คปูนนะครับอ่ะมาร์คปูนนะครับ
ครับครับผม
โอเค อันนี้ค่อนข้างยากอ่ะโอ้ยากเลยนะครับเป็นเราจะให้ฟังเสียง
โห
โดยไม่เห็นภาพ
โห
ฟังแต่เสียงเหรอพี่
ฟังแต่เสียงไม่เห็นภาพนะครับแล้ว คุณจะต้องตอบให้ได้นะครับว่า ฉากนี้มีตัวละครกี่คน
เฮ้ยเอาคนเขียนบทมาผมไม่ได้ตอบผิดเลยมั้ง
กำลังทำอะไรกันอยู่
โห
และที่ไหน
โห
โอ้โหอ่ะถ้าพร้อมแล้ว
ยาก
เสียงมาครับ
ไม่ชิมน้องอีก
เสียงอะไรเนี่ย
โทษนะ
ขอโทษนะครับอันนี้ใส่ auto-tune เยอะเกินไปหรือเปล่าฮะ
อันนี้ทีมงานเบื้องหลังนี่โกรธอะไรปูนวะเนี่ยเขาจริงจังอยู่เนี่ย ยากมากยากมากฟังอะไรออกกันไหมแต่กี้
พอคอยทีได้ไหม
อ่ะได้ทีมงานพอจะเปิดอีกทีได้ไหมได้ครับทีมงานบอกได้อ่ะจัดมาจัดมาขออีกทีครับ แฟนๆเราเล่นไปด้วยนะจำได้ไหม
ยากอ่ะ
ที่ผมต้องบอกว่า ใครกี่คนทำอะไรอยู่ที่ไหน
เออ
กี่คนใคร
ยากอ่ะ
ทำอะไรกันอยู่และที่ไหนฮะ
อาจูนตอบได้กูให้ถีบ
ช่วยช่วยช่วย
แล้วแต่แล้วแต่เพื่อนๆคุณฟังแล้วรู้ไหมคนอื่นแฟนๆรู้ไหม
พี่อะไรยังไม่รู้เลยพี่เร็ว
เดาออกไหม
ไม่คำแรกเนี่ยเหมือนจะเป็นคำว่าเฮ้ยมึง
เฮ้ยมึง
เฮ้ยเหมือน
อาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนแก๊งเต่าทองหรือเปล่า
มีบางคนก็รู้นะ
จริงเหรอรู้เหรอรู้เหรอ
ก็ต้องมีใช่มันต้องมีมาร์คอยู่แล้วแล้วมีใครอีก
เฮ้ย
ในห้องหรือเปล่า
เล่นใหญ่มากเลย
น่าจะอยู่ในห้องน่าจะอยู่ในห้องอยู่สองคน
เดี๋ยว
สองคนในห้องนอน
ตอบเลย
ในห้องห้องห้อง
อ่ะผมไม่ไม่ใช่สองคนนะสอง
เฮ้ย
สามสาม
สามคนมีปีโป้ด้วยใช่มีปีโป้ด้วยแล้วก็เป็นซีนกลับบ้านเป็นซีนตรงหน้า
อ่ะอ่ะผม
อ๋อ
ไม่ใช่สาม
โห
ไม่ใช่สองไม่ใช่สาม
โหยาก ไม่เอา
สี่ได้ไหม
ไม่ออก
อ่ะมีสี่คน
อยากฟังอีกอะพี่โล
เฮ้ยถ้ามีสี่คน
ซีรีส์จะเริ่มแล้วเดี๋ยวซีรีส์จะเริ่ม
มีสี่คน
อ่ะสี่คนใครบ้าง
มีปอนแซน
อาร์มปะ
ใช่น่าจะเป็นปีโป้
ปีโป้ปีโป้
ปีโป้อาร์มหรือเปล่า
ไม่ใช่เลยใช่ไหมครับ
ปีโป้กับอาร์ม
บอร์ดเกมบอร์ดเกมเขาบอกบอร์ดเกม
เฮ้ยมีมีเด็กชื่ออะไรเด็กในเรื่องอะ
วอลกับครับ
วอลพ็อปวอลพ็อปแล้วก็แซนปอนครับผม
โอเค
น่าจะเป็นที่ขอเป็นแฟนมั้งน่าจะเป็นที่
เล่นบอร์ดเกมกันอยู่ในร้านบอร์ดเกมในคาเฟ่บอร์ดเกม
เอาไหม
ยากอะ
สี่คนถูกไหม
ใช่ครับ
ใครบ้าง
อ่ามีปอนแซนวอล
โอเค
เป็นซีน
เล่นเล่นอะไรกันอยู่
เล่นบอร์ดเกม
บอร์ดเกมจำได้ว่าเกมอะไร
แล้วผมบอกเขาว่าเขาเป็นแฟนแล้วเขาตอบว่าใช่ดิ
เหมือนแบบ
ใช่
ใช่
อ่ะ
อ๋อ True or Dare
แล้วครบนะเชิญมาดูคำตอบของคุณนะฮะเดี๋ยวเราจะเปิดนะฮะฉากเจ้าของเสียงเมื่อสักครู่ให้ดูกันนะครับ
รู้ด้วยเลยอยากรู้ด้วย
ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยมา
ยากเกิน
มาเลย
อ๋อแดโห
ปากฉ่ำมากพี่ชาย
งั้นเราต้องเลือกคนถามเลยใช่ไหมผมเลือกแรกถามน้องไหม
น้องแซนครับ เป็นแฟนกับพี่ได้ยังครับ
เอาเขาประเจิดประเจ้อ
โอ้โหเก่งเก่งเก่งนะครับอ้าวต่อไปนะคุณเป็นแฟนคลับผมนะจริงใช่ไหมที่พี่บุ๊กเลยอย่างที่ผมได้ยินอยู่นะ บุ๊กพิจารณา
ครับนี่แหละครับแฟนคลับบอยบุ๊กเป็นอย่างนี้นะครับ
นะฮะความสัมพันธ์แบบอยู่หัวศิลปินนะโอเค ต่อฮะ ฟอร์ดบุ๊กบ้างล่ะ
ครับผม
ทีนี้เลือกได้เลยอยากพิมพ์ใคร
เจ้า
มาไหมล่ะ
เออ
นะครับ มาเป็นเสียงอีกแล้วครับ
ครับ
นะฮะอันนี้เนี่ย
ยากค่ะ
คือจะมีช่วงเสียงที่หายไปนะและจะต้องตอบให้ถูกนะครับผมลองฟังโจทย์ดีๆนะครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วโจทย์มาฮะ
แค่นี้แหละไปนอนแล้วพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไม่เหรอ
เดี๋ยวมึงยังไม่ตอบเลย
ตอบอะไรกัน
กูถามว่าเหตุผลแค่นี้พอไหมถ้าไม่พอเดี๋ยวกูจะได้หาเหตุผลเพิ่มให้เช่น
อ๋อ
อ่ะ
แค่นี้แหละไปนอน
ฟอร์ดบุ๊กมาอยู่ตรงนี้ได้มาอยู่ตรงนี้จะได้เดี๋ยวดู
แต่ผมจำได้นะ
เออ
ถ้าตอบผิดเนี่ย
กูผีบ้ามึงเลย
ไม่หอมแก้มก่อนถ้าตอบถูกก็ไม่หอมแก้ม
ไม่แต่ถ้าถ้าแต่ฟอร์ดเป็นคนพูดถูกป่ะ
ถ้างั้นผมเล่นไม่ได้ถูกไหมเพราะผมเป็นคนพูดต้องให้บุ๊กทายถูกป่ะ
อ่ะใช่
อ่ะงั้นผมอยู่เฉย
เดี๋ยว
เอา
ในสมการนี้พี่บอสได้อะไรบ้าง
คือบุ๊กจำประโยคของฟอร์ดได้
จำได้แค่ประโยคเดียวพี่เลโอ
เอาพอจำไม่ได้
ฟอร์ดจำได้ไหม
โอ้ยตอนไหนได้ตอนนี้หันไปจำได้แล้ว
หน้าตาดูจำได้ไหมน่ะ
ก็เหตุผลแค่นั้นพอไหมถ้าไม่พอเดี๋ยวกูจะบอกเพิ่มให้ใช่ไหม
ใช่
ลองลองเล่นลองจำลองฉากนั้นให้ดูแล้วเดี๋ยว
เอาคุณโทรศัพท์คุณโทรศัพท์
คุณโทรศัพท์
โทรศัพท์
พูดว่าอะไรนะ
เดี๋ยวมึงยังไม่ตอบกูเลย
ตอบว่าอะไร
อ่ะกูว่าให้มันซีนห่วงพี่อาร์ตซึงกับห่วงห่วงอ่ะใช่ไหม
ใช่
อ่ะ
อ่ะลองเล่นลองเล่นแล้วผมจะดูเลยว่าคุณถูกหรือเปล่า
พูดว่าอะไรนะไม่คุณคุณพูดไม่ใช่หรอ
ให้ผมพูดเนี่ยแต่ผมพูดไม่ได้นะจูจูมันรออยู่เนี่ย
ผมจำได้ว่าถ้าจะให้กูพูดไหมเออหนึ่งมึงน่ารักเกินไป
เออ
ไม่อยากไม่รู้อีกอันนึงอ่ะ
อ่ะมี
ไม่อยากให้ใครมายุ่งกับมึงปะ
เออใช่
ต้องเล่นคุณฟังนะฮะพูดว่าอะไร
ผิดหอมแก้มบอสนะ
ขอเลยไหม
หอมแก้มบอสนะ
อะไรนะ
อ่ะ
หอมเลย
จำได้ไหมเนี่ย
จำไม่ได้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 ประโยคแรก
ประโยคแรก
มึงน่ารักเกินไปแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่มึงน่ารักเกินไป
ไม่ไม่ไม่
detail เป็นเรื่องสำคัญ
ไม่ใช่ประโยคนั้นมันยาวกว่านั้นนิดนึง
เออ
อะไรอ่ะ
คุณช่วยกันนะนี่เล่นด้วยกันนะ
อ้าว
คุณไม่ได้แข่งกันคุณช่วยกันนะนี่ช่วยกันเล่นนะฮะ
คือประมาณว่าอ่าข้อที่หนึ่งกูไม่ชอบให้ใครมามองมึง
เออคุณคุณยังคุณยังคุณแล้วคุณแล้วอ๋อผมจำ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 ไม่ได้จำ
โอเคอ่ะอ่ะขอคำตอบเลยฮะเพราะว่าเดี๋ยวซีรีส์จะ on แล้ว
มันมีกี่ข้อนะสามหรือห้านะ
หมดแล้วฮะนี่ข้อสุดท้ายแล้ว
อ๋อ
ไม่แบบว่าที่ที่อาพูดใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
มันเป็นประโยคนึงเลยประโยคประโยค
อ่า
อ่ะผมไล่ให้ตะแกะเข้ามาถูกทางละ
อ่าใช่ใช่
มันเป็นประโยคแรกถูกทางละแต่มันมีต่ออีกหน่อย
อ่า อ่าข้อหนึ่งกูไม่ชอบให้ใครมามองมึงเออเอออ่าข้อที่สองกูไม่ชอบให้มึงทำตัวน่ารักไปทั่วไงเอออ่า
ใช่เหรอ
อ๋อข้อที่สามกูไม่ชอบที่ตอนนี้มึงเป็นได้แค่สายรหัสไง
ถูกไหม
ไม่ใช่
ถูกหรือไม่ถูก
ไม่ถูก
คำตอบสุดท้ายคำตอบสุดท้าย
บุ๊กตอบถูกแล้ว
คำตอบสุดท้าย
บุ๊กตอบถูกแล้ว บุ๊กตอบถูกแล้ว เออ
อะไรนะอะไร
เพราะมึงน่ารักเกินไป
เออ
กูไม่ชอบที่มึงทำตัวน่ารักไปทั่ว
มึงน่ารักเกินไปกูไม่ชอบ
ที่มึงทำตัวน่ารักไปทั่ว
โอเคอ่ะไม่ใช่
มีอีกมีอีกอีกอันนึงนะ
มีอีกแล้ว
มีแค่สองอัน
อ๋อเหรอแค่นี้แค่นี้แค่นี้อ่ะตอบมาแล้วมึงน่ารักเกินไปกูไม่ชอบเลยนะ
ที่มึงทำตัวน่ารักไปทั่ว
อ่ะเฉลยครับมา
อ๋อ
แค่นี้แหละจะนอนแล้วพรุ่งนี้ตื่นเช้าไม่เหรอ
เดี๋ยวมึงยังไม่ตอบกูเลย
ตอบอะไรกัน
กูถามว่าเหตุผลแค่นี้พอไหมถ้าไม่พอกูจะได้หาเหตุผลเพิ่มให้
ไม่ถูก
เช่นมึงน่ารักเกินไปกูไม่อยากให้ใครมองหรือว่าจะเป็นเนี่ย
เออแค่นี้แหละไปนอนแล้วบาย
มึงน่ามึงน่ารักเกินไปกูไม่อยากให้ใครมองมึงนะฟอสบุ๊กผิดครับผม
ก็คล้ายๆนี่ใช่ป่ะ
ไม่
ไม่ได้
ไม่
ไม่ได้
หอมเลยหอมเลย
พอเลย
เมื่อกี้มันพูดว่าอะไรนะถ้าตอบผิดอะไรนะ
แล้วตอบผิดก็ต้องหอมไง
กูหอมเหรอ
ใครหอมใครก็ได้
โอเคโอเค
โอเคครับปรบมือให้ฟอสบุ๊กด้วยครับนะฮะเอาล่ะทุกคนครับผมตอนนี้ใกล้เวลาใกล้เวลาแต่ยังมีอีกหนึ่งคนความพิเศษของวันนี้ที่จะขึ้นมาพูดคุยกับเราบนเวทีตอนนี้น่าจะรอนานแล้วด้วยนะฮะปรบมือให้ร่วมกับของเรานะพี่